Eye spa คืออะไร เกี่ยวข้องยังไงกับโรคตาแห้ง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ถ้าเราซูมตาของเราไปนะคะ ตรงบริเวณเปลือกตาเนี่ย เราจะค้นพบว่านอกเหนือจากขนตาแล้วอ่ะ ยังมีต่อมไขมันที่ซ่อนอยู่ค่ะ ตัวต่อมไขมันเนี้ยนะคะ มันจะเรียงตัวกันเป็นแท่งค่ะ ตลอดแนวของตัวเปลือกตาเลย แล้วก็จะมีรูเปิดออกมาที่บริเวณขอบเปลือกตานะคะ เพื่อทำหน้าที่ส่งน้ำมันที่มันผลิตออกมาเนี่ยเข้าไปในดวงตาของเรา ดวงตาเราก็จะชุ่มชื้นขึ้นค่ะ น้ำตาที่ออกมาเนี่ยก็จะไม่ระเหยง่ายนะคะ ทำให้เราอ่ะไม่เป็นโรคตาแห้ง ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคต่อมไขมันอุดตันที่เปลือกตา ก็หมายความว่าไอ้เจ้าต่อมไขมันเนี้ยไม่สามารถส่งน้ำมันที่ดีๆเนี่ยเข้าไปที่ดวงตาได้ น้ำตาก็เลยระเหยง่าย แล้วก็ทำให้เรากลายเป็นโรคตาแห้งค่ะแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงนะคะ จริงๆการแก้ปัญหาที่ตรงจุดเลยอะค่ะ ก็คือการทำ eye spa นั่นแหละ มันคือการระบายนะคะ กดระบายเอาตัวต่อมไขมันที่อุดตันออก รวมทั้งทำความสะอาดเปลือกตาให้สะอาดด้วย พอเราทำให้ท่อระบายของตัวต่อมไขมันเนี่ยสะอาดดีแล้ว โฟลว์น้ำมันก็จะไหลได้ดีขึ้น แล้วก็ลดการอักเสบของเปลือกตาด้วย เพียงเท่านี้ก็จะทำให้อาการตาแห้งอ่ะดีตามขึ้นไปด้วยนะคะ eye spa เนี่ยถือว่าเป็นการรักษาแบบต้นเหตุแบบสุดๆเลยค่ะ แต่การทำ eye spa เนี่ยไม่ได้ทำครั้งเดียวแล้วหายนะคะ มันจึงต้องรักษาควบคู่กับการหยอดยาร่วมด้วยนะคะ ก็คือทำ eye spa เพื่อให้ตัวต่อมไขมันอ่ะค่อยๆลดการอุดตัน และการใช้ยาช่วยเพื่อลดการอักเสบแล้วก็ลดอาการตาแห้งนั่นเองค่ะ